บัดนี้วันที่ สิบสาม พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ สิบสาม ที่ข้าพเจ้านายธนภัทร ปริศสิทธางกูร ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆัง นะมามิ สอง บทบูชาพระไพรีพินาศ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ สุจิรังปรินิพพุโต ปุเนหิธารามาโนธานิปารามิหิจทิสติ ยาวะชีวังอะหังพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคโตปูเชมิ รัตนตยังธัมมังจรามิโสตินา สาม บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักกวาเรสุอัตตราคัจฉันตุเทวตาสัทธัมมังมุนิราชัสสะสุนันตุสักขโมคคัง สักเคกาเมจรูเปคิริสิขะระตะเตจันตริเควิมาเน ทีเประเทจะคาเมตรุวนาคหเนเคหวัตถุมหิเขเต ภุมมาจยันตุเทวาชราธราวิสเมยขคันทพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวราวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโรอายัมพทันตา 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 สี่ บทสวดปุพพภาคนมการ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา เจ็ด บทสวดติรัตนปนามคาถา พุทธังนะเมรัตนภูตะสรีรจิตตังธัมมังนะเมรัตนภูตะวิสุทธิสารังสังฆังนะเมรัตนภูตะส สุสิรทิฏฐิเอตังนะเมติรัตนังรัตนัตยวหังสัมมาสมโมสริตวัตถุวิเศษภูตังอัญโยยานายุตะ คุณโยคะวสปปวตังอัสสุมิตยัมหิปิตเทวะยะธาติทันเทเอกังวินาตทิ ตะเรสมะสัมภเวนะ โลเกกถาจิจติเรนจะปาตุภูตังคัมภีรยานวิสยังอธิตุทะ อติทุทะสัทธังวินโยหิปันธิตะชเนหิวิชัญญรูปังโรกัมหิเกหิจิกตัญจุปะรัพพนียังเกสันจิสุทถุวิธิตังคุณกายตายะ นาเมหิเยวชนะตายาสวิสุตัมปิสมุปัสสตังนามัสสิสุทธปัสสาทะ ทานังปุญญติกานมะสมุตตมะปุญญภูมังทุกขาปมุจจนมุขะสารนังคตานังปูชาระเหสุปารมังอภิปูชเนยยังนิพพานะสัจฉิกริยายุปนิสายทังสัมมากิเรสมะ ระโสทะนะสิทธิยาจะสาธุหิอัตถกุสเรหุปะเสวนียังปาเนหิจาปิสรณังคมานียเมวะตัสมาหิตังติรัตนังสรณังคตัมหะ รัตตินทิวังคณเนสุนมัสสมานาปูเชมาจาปิสะสตังสุปสันนจิตตาตัทธานุปาริยะ วิจาริยาสัทธารตาจะปุญเยนะตัถะสุกะเตนะสุขีภเวมุเตเชนะตัสสะจะสทาปิสุวัติโหตุโยเจทะธัมมวินยัมหิปมาณภูโตโรกุตตราภิสมโยนิยโตสุโพชังตัสโสปนิสยจะจายะอยังปิโหตุวัตุตเยอ ปริจิโตสุปัสสาทกาโร แปด นะโมการะสิทธิคาถา แปด นมการสิทธิคาถา โยจักขุมาโมหะมารา ปะกัตโทสามังวะพุทโธสุขโตวิมุตโตมารัสสะปาสาวินิโมจะยันโตปาเปสิเขมังชนะตังวิเนยยัง พุทธังวรันตังศิรสานามามิโลกัสสนาทันจะวินายกันจะตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุธัมโมทะโชโยวิยตัสสะสัตถุทัสเสสิโลกัสสะวิสุทธิมัคคังเนยานิโกธัมมาทรัสสะทาริสาตาวโหสันติกโรสุจินโน ธัมมังวรันตังศิรสานามามิโมหะปะทารังอุปสันตทาหังตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุสัทธัมมาเสนาสุขตานุโคโยโรกัสสะปะปูปะกิเลสเชตาสันโตสยังสันตินิโยชะโกจะ สวากขาตธัมมังวิธิตังกโรติสังฆังวรันตังศิรสานามามิพุทธานุพุทธังสามาสิรทิติงตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ เก้า บทสวดนะโมการะอัฏฐกคาถา นะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโมอุตตมะธัมมัสสะสวากขาตัสเสวะเตนิทะนะโมมหาสังฆัสสะปิวิสุทธัสสิรติติโนนะโมโอมาตายารัตถัสสะรัตนัตยสสะสรุกังนะโมโอมกาติตัสสะตัสสะวัตถุตยสปินะโมการปะภาเวนะวิคัจฉันตุปัทวานะโมการานุภาเวนะสุทิติโหตุสัพพทานะโมกานัสสะเตเชนะวิธิมหิโหมิเตชวา สาธุ